สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็ชี้โชคกันหน่อย พร้อมกับดวงดาวและแนวทางของตัวเลขสำหรับใครที่เสี่ยงโชคนะ ชาวราศีกันย์หรือลัคนาราศีกันย์ของท่านนะครับ มาดูรูปทรงกันหน่อยนะฮะว่าดีไหมหรือควรจะเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตามตำแหน่งดวงดาวก็จะตรงกับวันที่ สิบหก สิงหานะครับผมของชาวราศีกันย์นะครับ เท่าที่สังเกตเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าดาวศุกร์ก็คือดาวช่วยเรื่องการเงินที่จะเข้ามาช่วงระยะนี้กลุ่มเรานะกลุ่มเรานะครับ แต่บังเอิญเนี่ยดาวตำแหน่งของตัวเราเนี่ยคือดาวพุธที่ลงวินาศเนี่ยนะวินาศปุ๊บเนี่ยก็ไปเจอสัมพันธ์กับภพการงานปัญหางานการที่แบบวินาศไม่คาดคิดนะฮะปัญหาการงานของตัวเจ้าตาช่วงระยะนี้แน่นอนผันผวนนะฮะแล้วก็ไปเล็งกับดาวพฤหัสที่ตกอริด้วยเห็นไหมฮะ อรินะฮะสัมพันธ์กับดาวศุกร์ เขาอยู่บ้านราหู ช่วงระยะนี้ความเครียดความอะไรย่อมมีผลต่อตัวคุณแน่นอนนะครับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับก็ทำให้ อ่า อะไรนะครับพูดง่ายว่าบางทีในเรื่องอารมณ์ความอยากความที่จะเสี่ยงโชคก็ลดน้อยถอยลงไปด้วย ถือว่ายังไม่ได้จำจังหวะจำแจ่มเต็มที่เพราะดาวประจำตัวคือดาวดาวพุธเนี่ย ยังเข้ามาไม่ถึงเลยเนี่ยยังเข้ามาไม่ถึง ของตัวเช่าตานะมีเพียงแค่ดาวศุกร์ดวงเดียวที่กลุ่มตัวเช่าตาถ้าศุกร์ของเจ้าตาไม่ได้เสียนะฮะ ผมก็มองว่าโอกาสในด้านการเสี่ยงโชคก็ยังมีผลอยู่นะครับของตัวชะตา ศุกร์กุมนะฮะเราดาวศุกร์มาเลยนะฮะเป็นดาวเจริญการเงินสัมพันธ์อะไรบ้างครับก็โยกเลยฮะโยกเขาโยกหน้ากับดาวจันทร์วันนั้นตรงกับวันจันทร์นะฮะโยกกันแล้วก็โยกดาวเสาร์อีกด้วยนะโยกเสร็จไปโยกดาวราหูนะฮะสัมพันธ์ชุดนี้นะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินจะไปสัมพันธ์กับดาวจันทร์ดาวเสาร์และก็ดาว ราหู ทั้งหมดก็คือสี่ดวงนะครับน่าจะเป็นชุดในการที่จะไปมิกและก็เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคนะครับของชาวราศีกันย์นะครับแล้วก็ติดมานิดนึงก็คือดาวอาทิตย์นะครับที่จะไปโยกเกณฑ์ของเขาอยู่แล้วไปตีโกนะฮะ อาทิตย์ จันทร์นะแล้วก็เล็งก็โยกกัน ตามความหมายของกลุ่มดาวของเขานะฮะนั่นก็จะไป เพิ่มมาหนึ่งดวงทั้งหมดเป็นห้าดวงดาวนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ที่ชอบหมายเลขอะไรนะฮะ ผมก็เป็นแค่ แนวทางให้กับแฟนรายการรายการนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบดวงดาวหมายเลขที่อยู่ในใจของคุณนั่นแหละครับนะฮะก็ก็ขอให้มีโชคมีลาภกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะนึกก่อนว่า ถ้าดาวพุธมาเร็วกว่านี้เนี่ยก็จะมีผลค่อนข้างที่จะสำคัญที่ดี นั้นผมก็ประเมินว่า สิ่งเดียวที่คุณมีโชคเนี่ยคือดาวศุกร์ที่คุณไม่ได้เสียที่กุมอยู่นะฮะหนึ่งหนึ่งจุดไปก่อนสอง ถ้าไม่ใช่วันที่สิบหกนี้ ก็ต้องไปถึงวันที่หนึ่งนะฮะกันยายนเพราะว่าดาวพุธเนี่ย จะต้องเข้ามาเจอคุณแล้วแล้วก็จะไปต้องอยู่ในเรือนการเงินและข้างหน้านี้ด้วยนั่นก็หมายความว่าคุณเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกนี้นั้นข้างหน้าเนี่ยกับด้านการเสี่ยงโชค หรือเงินเงินอะไรสักอย่างหนึ่งก็ย่อมมีผลตามมานะครับผมตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับชาวลัคนาราศีกันย์นะกำลังเคร่งเครียดกับปัญหาการงานอยู่นะหนึ่งเรื่องนะขอให้ฟันฝ่าไปให้ได้นะครับเรื่องโชคลาภก็ยังไม่ได้เด่นชัดเจนมากแต่รอข่าวระยะยาวๆกันก่อนดีกว่านะครับอ่ะวันนี้ผมหมอนัทนะฮะทางช่องก็ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดสมัครมานะครับจะได้มีการเช็คดวงกันด้วยกับสมาชิกนะครับวันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ